สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเครื่องวัดความดันโลหิตแบบ Home use นะครับหรือว่าใช้ตามบ้านนะครับของ allwell ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น บี เอส เอ็กซ์ ห้าเก้าสาม นะครับ โดยว่าช่วงนี้ครับผมกำลังเข้าการตรวจรับรักษาอาการโรคความดันโลหิตสูงนะครับแหมเมื่ออายุมากขึ้นโรคภัยก็ตามมานะครับ ทางหมอก็เลยแนะนำให้หาเครื่องวัดความดันมาใช้นะครับสำหรับการติดตามอาการแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลประกอบด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนของตัวนี้ผมจะขอพูดในรูปแบบของผู้ใช้จริงนะครับ เพื่อให้ท่านที่สนใจเรื่องของการใช้เครื่องวัดความดันโลหิตนะฮะเป็นข้อมูลประกอบว่ามีการใช้งานยังไง ผมเลือกยังไงตามความเข้าใจของผมเอง แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานของผมเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่แนะนำหรือว่าบอกว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นความเห็นของแต่ละท่านนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวกล่องกันก่อนนะครับ โดยปกติตัวกล่องเนี่ยครับจะบอกเขาเรียกลักษณะคุณลักษณะคร่าวๆของตัวผลิตภัณฑ์ที่สำคัญไว้นะครับ เราจะเริ่มดูกันเลยนะครับ โดยของตัวนี้นะครับหน้ากล่องเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เขียนว่าระบบเสียงภาษาไทยเออนะครับอันนี้ดีมากเลยเนาะนะครับ แล้วก็รูปแบบหน้าจอนี้เขาเขียนว่าจะสามารถปรับได้สามสีตามระดับของความดันนะครับ มีเขียวเหลืองแดงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์การเตือนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขียนว่าได้รับมาตรฐานตัวชี้วัดจากองค์การอนามัยโลกนะครับ ตัวนี้คือผมไปดูในเว็บไซต์ของเขาครับ คือเขาจะมีการขอรับรองแล้วก็เทียบมาตรฐานนะครับ ลงในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ แน่นอนเครื่องวัดความดันที่ใช้ตามบ้านนะครับ หรือใช้เป็น Home use เนี่ยก็จะมีหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะของการมีเสียงพูดบอกด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มใช้งาน ซึ่งปกติของพวกนี้จะออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับ ใช้ปุ่มเดียวก็ทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งนะครับเขาบอกว่าตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อวัดความดันได้ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ของผมอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ที่มาดูในส่วนของตัวข้างกล่องนะครับ แน่นอนเป็นสเปคนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น บี เอส เอ็กซ์ ห้าเก้าสาม นะครับ จอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี นะครับ ดิจิตอลนะครับ ทีนี้ช่วงการวัดของเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจวัดได้ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ทีนี้มาดูค่าความแม่นยำนะครับ จะมีค่าบวกลบนะครับ ประมาณสัก สาม มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ จะ error ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความละเอียดความถี่ของเขานะครับ คือ หนึ่ง มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ อุณหภูมิที่ใช้ก็คือจะเป็นช่วงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ องศานะครับ คือไม่ควรร้อนมากนะครับ ก็คืออุณหภูมิห้องก็ยังใช้ได้นะครับ ชุดหนึ่งกล่องตัวนี้เขาเขียนว่ามีกระเป๋าใส่ด้วยนะครับ เออโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มีวิธีใช้คร่าวๆบอกด้วยนะครับ หน้าจอเปลี่ยนสีตามความดันที่วัดได้เสียงภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีการใช้โออันนี้ดีทีเดียวนะครับ ผมบอกวิธีการใส่เนาะนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวกล่องด้านนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ข้างในกัน อ่ะโอเคนะครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับ เริ่มต้นผมแกะออกมานะครับ ที่มีในกล่องเลยก็คือจะเป็นเหมือนกระเป๋าครับ กระเป๋าใส่มีซิปนะครับ ไซส์จะพอดีกับตัวเครื่องวัดความดันเลยนะครับ แล้วก็จะใส่อุปกรณ์พวกนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นซิปด้านบนแบบเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ สีดำนะครับ อันนี้ที่มีมาให้นะครับในกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็จะมีถ่านด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้ถ่านแบบ สอง เอ นะครับ สี่ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีถ่านแบบนี้มาให้เลย นะครับ สามารถใช้ได้ทันทียังไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ก็ใช้ได้ประมาณนึงนะครับ น่าจะได้ไม่นานนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนสายชาร์จนะครับ ช่วยชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ถ่านนะครับ เราต้องการเสียบ power bank ที่ใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ผมเปิดดูคร่าวๆแล้วค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของการใช้งาน ในส่วนของการติดตั้งอะไรเหล่านี้นะครับ ก็ดูง่ายทีเดียวนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ มีเป็นภาษาไทยบอกนะครับ นะครับ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องบ้างครับทีนี้นะครับ กระทัดรัดนะครับ เนี่ยดูฝ่ามือผมนี่นะ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเคยเห็นของพี่ที่ทำงานที่ยืมมานะครับ เดี๋ยวจะมีเทียบกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มก็จะแบบเรียบง่ายนะครับ มีปุ่มเซต ปุ่ม mem แล้วก็ start stop แค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแสดงผล นะครับ ประมาณนี้ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นช่องเสียบเหมือนกับเสียบสายวัดความดันนะครับ โอเคนะครับ ถ่านใส่ด้านหลังนี้นะครับ เลื่อนออกมานะครับ เปิดใส่ถ่านได้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ด้านข้างนะครับ เป็นสายเสียบนะครับสำหรับชาร์จ power bank หรือเป็น ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เนาะ ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การวัดความดันนะครับ คือเป็นปลอกแขนนั่นเองครับ ชึบนะครับ เป็นปลอกแขนแล้วก็จะมีเป็นสายแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย นะครับ เป็นสายมาแบบนี้เลยในห่อนะครับ ตัวนี้เราก็จะเสียบกับไอ้ตัวนี้แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในกล่องมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ดูแน่นหนาดีนะครับ นะครับ วัสดุก็ ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดูบอบบางนะครับ อย่างที่กังวลนะครับ แข็งแรงทีเดียว นะครับ แน่นนะครับ ไม่หลวมนะครับเนี่ย นะครับ แน่นเลยไม่หลวม อันนี้ก็เหมือนกันเย็บดีนะครับ นะฮะ รอยเย็บถือว่าดีนะครับ ดีไม่มีหลุดไม่มี หลวมนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ แจ๋ว อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวเครื่องกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ถ่านแล้วนะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดที่เปิดใหม่นะครับ ก็คือจะต้องมีการเซตเครื่องเนาะนะครับ โดยกดปุ่มตัวนี้ครับ เซตค้างไว้ตัวนี้ นะครับ แต่ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ นะครับ เปิดเซตค้างไว้กดค้างไว้เลย นะครับ พอกดค้างไว้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะนะครับ ตัวกระพริบเนี่ยคือเป็น การตั้งค่าที่เราต้องตั้งค่าได้นะครับ โดยลักษณะของการตั้งค่าแบบนี้มันจะต้องเป็นลักษณะของการตั้งวนนะครับ ไปทีละโหมดละโหมดคือมันไม่สามารถที่ย้อนกลับได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วพอดีผมใส่ฐานแล้วก็ตั้งไว้เป็นปีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปีนี้ปีอื่นก็กดที่ตรงนี้ครับ กดกดกดไปเรื่อยมันก็จะขยับไปเรื่อยบวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปีนะครับ อันนี้ก็นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของวันนะครับ นี่ก็คือผมบันทึกวันที่เก้าเดือนห้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนอื่นก็กดที่เมมมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เช่นตัวนี้ผมกดให้ดูเห็นไหมครับ นี่ปรับเป็นเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าอะไรประมาณนี้ครับนะฮะ นี่ครับเป็นลักษณะวิธีการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ค่าอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นวันกับเดือนเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับวันนะครับอ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตั้งรูปแบบเวลาครับแบบ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมเลือกเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเที่ยง สามสิบห้า นะครับ ตอนเที่ยงพอดีนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่คือไม่ได้ตั้งนะครับ คือ default ไว้ก่อนนะครับ นะครับ alarm ตั้งนาฬิกาปลุกไหมนะครับ อันนี้ผมเลือกไม่ตั้งนะครับ ก็ไปเลยนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ อันนี้เลือกแบบมีไฟหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าคือการมีไฟดูเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยจบแล้วนะครับ พอตั้งค่าเสร็จครบทุกหมดแล้วเขาก็จะดับแบบนี้เลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือผมก็จะเอาปลอกแขนตัวนี้ครับ ใส่ที่ต้นแขนนะครับ แต่ดูจากคู่มือเมื่อกี้ก็คือว่าเขาจะแนะนำให้นำเนี่ยครับจุกที่เป็นสายตัวเนี้ย พับอยู่เขาเรียกว่าใส่อยู่บริเวณที่เป็นท้องแขนด้านในนะครับ โดยเว้นจากความสูง จากศอกนะครับ ประมาณสักสองเซนติเมตรประมาณนี้นะครับ คือให้ระดับเดียวกับหัวใจของเรานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ โดยในส่วนของตัวปลอกแขนตัวนี้ครับ ก็คือจะให้อยู่ใต้ท้องแขนพอดีนะครับ ความยาวจากศอกก็ประมาณสองเซนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเผื่อนิดหน่อยประมาณนี้เห็นไหมครับ ให้ระดับเดียวเวลาที่เราวางท้องแขนลงไปก็คือจะระดับเดียวกับหัวใจพอดีนะครับ ตัวนี้นะนะครับ ที่ผมวางลงไปแล้วแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้การใช้งานก็กดปุ่มเปิดแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ ทีนี้ผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยตั้งค่าพร้อมนะครับ แล้วก็ใส่ที่ปลอกแขนพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ โดยกดปุ่ม Start ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะมีไฟขึ้นด้วยนะครับ
กรุณานั่ง สบายๆ อย่าเคลื่อนไหวและสนทนาขณะวัดความดันนะคะ ตรวจสอบผ้าพันแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจ จะเริ่มวัดความดันแล้วนะคะ
โอเค เครื่องก็จะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาต ปิดสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลนะครับ
เสร็จสิ้นการวัดแล้วค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ค่าความดันขณะหัวใจดีดตัว
ในการวัดนะครับ
ค่าลง
ตอนนี้ก็
ลึกชีพจรคือ เก้าสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที ผลการวัดความดันตามมาต ตรฐานองค์การอนามัยโลกของท่าน ค่าความดันโลหิตของท่านสูง ขอบพระคุณค่ะ allwell ขอให้ท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าที่วัดได้นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะมีค่าอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ บอกเป็นเสียงด้วยนะครับ แล้วก็บอกสีเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปส่งการใช้ถือว่ารวดเร็วนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมการรายงานผลนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมนำมาวัดนะครับ ก็คือเป็นของ omron นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาเอามาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้จะ มาเปรียบเทียบว่าอันนี้ไม่ดีไม่มีมาตรฐานใช้ไม่ได้ หรือว่าอันไหนไม่เหมาะไม่สม อันนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แค่ เป็นการ recheck ให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการใช้นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลนะครับ โดยตัวที่ผมนำมาใช้นะครับ omron ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น เอช อี เอ็ม เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งสเปคกับพวกค่าพิกัดความเผื่อต่างๆ พวกนี้ครับ จะเป็นตัวเดียวกันกับอันนี้ที่ผมเอามาลองเลยนะครับของ allwell นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ใส่ปลอกแขนเหมือนเดิมนะครับ ณ ตำแหน่งเดิมนะครับ นั่งที่เดิมแล้วก็กด start นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ต่างกันเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้วัดที่หลังนะครับ อัตราการเต้นหัวใจก็อาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าก่อนถ่ายคลิปเนี่ย ผมลุกไปทำงานบ้านมานะครับ มันก็เลยจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่โดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ น่าพอใจทีเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาสรุปตอนท้ายนะครับ ครับทีนี้ในช่วงท้ายนี้ผมอยากจะพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้งาน แล้วก็เกณฑ์ในการตัดสินใจซื้อของผมนะครับ ต้องบอกกันว่าตัวนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะประกอบได้ดีแข็งแรงนะครับ แล้วก็สายเนี่ยรัดค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ การเย็บถือว่าดีนะครับ แน่นไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ แล้วก็นะครับเรื่องด้วยผ้าตัวนี้ครับที่เป็นสายรัดเนี่ยอาจจะยังใหม่อยู่นะครับ ก็อาจจะดึงแล้วแบบแข็งหน่อยนะครับ แต่โอเคใช้ไปสักก็อาจจะนิ่มนะครับตัวนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้ส่วนของตัว เครื่องวัดความดันตัวนี้ครับถามว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าพอช่วงที่ผมรู้ว่าผมต้องใช้เครื่องนี้ผมก็เปิดดูในแอปช้อปปิ้งนี่แหละครับ เวลาที่เราเปิดดูในแอปช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ไหนๆที่เราสนใจนะครับ มันก็จะมีแนะนำมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี flash sale ขึ้นมาด้วยนะครับ ทีเนี้ยพอมีการเปรียบเทียบหลายราคาเดี๋ยวผมจะเน้นเป็นช็อปที่เป็น Official ครับเป็น Official ของของร้านนั้นๆนะครับ แล้วก็จะเน้นเรื่องของตัวราคานะครับ แน่นอนคือเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ของ omron ของพี่ที่เขาเอามาใช้เขาซื้อหลายปีแล้วนะครับ สมัยนั้นก็ราคาเกือบ สองพัน นะครับ อันนี้ก็ผมซื้อมาประมาณสักเก้าร้อยบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากแฟลชเป็น flash sale นั่นเองนะครับ ก็พอเห็น flash sale ขึ้นนะครับ แน่นอนผมก็ใส่ตะกร้าแล้วรอเลยนะครับ มีเวลาสักหน่อยนะครับตอนที่กดเนี่ยโอเคมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็ดูข้อมูลนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์การตัดสินใจของผมคือราคาคุ้มนะครับ แล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับ มีการขอรับรองมาตรฐานจริงนะครับ มีการประเมินจริงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่นี้พอมาลองกับของ omron แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในการใช้งานนะครับ โดยผมจะไม่ได้เชียร์หรือว่าแนะนำให้ซื้ออะไรไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้คือประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลว่าสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้ในส่วนเครื่องวัดความดันนะครับสำหรับใช้ที่บ้านนะครับ แต่ที่เมื่อสักครู่นี้เนื่องจากว่าผมต้องลุกไปทำงานบ้านไปนู่นไปนี่นะครับ มันอาจจะไม่นิ่งนะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยนะจริงๆเวลาวัดเนี่ยเนาะ เวลาเราไปโรงพยาบาลเวลาวัดเนี่ยทางหมอทางพยาบาลเขาก็จะให้เรานั่งรอก่อนสักครู่นะครับ ให้หายเหนื่อยเวลาเดินไปนะครับ เราค่อยวัดถึงจะได้เป็น ความค่าความดันที่เที่ยงตรงเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายมาไปทำอะไรมาแล้วมาวัด อันนั้นน่ะไม่ตรงแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ มีเสียงภาษาไทย มีสีบอกเตือนนะครับ ที่เป็นเกณฑ์ด้วยผ่านไม่ผ่านปกติสูงหรืออะไรยังไงนะครับ จริงๆมีการเมมได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆที่แนะนำกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจใช้เครื่องวัดความดันแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ สวัสดีครับ